ของดีพี่น้องจ้า น้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้งหวาน เห็นบ่ละหั่ง ขณะนี้เวลา จากโมง หาโมงจะคืนพี่น้องเอ้ยมืดละ ไหนมาแล้วพี่น้อง จ้ะ ไหนมาแล้ว ห้างไงวะพี่น้อง ว้าโอ้ยหนัก หนักหนัก ห้างเหมือนน้ำหวานจะเฮียพี่น้องบ้างดู ปาดหางใหญ่มากพี่น้อง เห็นไหม ปวดแขนนักอ่อนตนดินี่ ห้างนี้ว่าแม่นสองร้อยบางทีเขาขาย
พูดแล้ว <laughs> ไม่หน่อยๆเลย
หันหันทางนั้น กลัวนะปาดห้างใหญ่กว่า นั่นอีกอุ้ยเต็มห้างเลยอ้าอย่าอย่าแข้งมันติขาด เขียวเมียยังไง
อ่ะทาย ทายคนเอานะไหม
เพื่อน
<laughs>
อี อยากเขากล้องอีก อยากเขากล้องเขาอีก ไปแล้ว